ช่วงนี้ชวนพูดคุยเรื่องของโมเดลเกษตรคนเมือง เราจะพูดคุยกับเจ้าของหรือว่าผู้จัดการ SAFETist Farm นะคะคุณออนอุมาสาดีนซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณออนอุมาหรือว่าคุณไลล่านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไลลาจากผู้เป็นผู้จัดการจาก SAFETist Farm ค่ะ
ค่ะโอเคเลยนะคะน่าสนใจมากๆเลยวันนี้เราได้คุยกับคนรุ่นใหม่นะที่มาทำการเกษตรแต่ว่าเป็นเกษตรที่เหมาะกับคนเมืองเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้เรียกว่าเหมือนกับว่าเรากำลังเป็นสิ่งที่เราต้องการเนาะที่จะให้คนเมืองเนี่ยได้มีโอกาสแบบทานพวกผักผลไม้ต่างๆที่ปลอดสารพิษด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าทำไมนะถึงลุกขึ้นมาทำฟาร์มนี้แล้วก็ที่มาที่ไปของฟาร์มที่ชื่อว่า
ค่ะ
SAFETist Farm เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณไลล่าคะค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนนะคะก็คือ SAFETist Farm อะค่ะไม่ใช่อยู่ดีเกิดขึ้นเลยนะคะก็พวกเราอะค่ะมีประมาณ20กว่าชีวิตนะคะ ที่อยู่ใน SAFETist Farm แห่งนี้อะค่ะที่รวมตัวกันทำงานด้านการพัฒนาในพื้นที่เขตทุ่งครุอะค่ะแล้วก็เป็นอาสาสมัครในพื้นที่อะค่ะทำเรื่องราวพูดง่ายคือเราเชื่อเรื่องของการแบบ ถ้าวันนี้บ้านใหญ่ดีอะค่ะบ้านเล็กๆอย่างพวกเราก็ดีด้วยเราก็เลยเชื่อเรื่องความดีอะค่ะเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยทำงานอาสาสมัครมาตั้งตลอดตั้งแต่เรียนจนจบอะนะคะแล้วก็ทำงานเราก็ยังคงทำอยู่
คุณไลล่าเรียนที่พระจอมเกล้าธนบุรีเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะเรียนที่รามค่ะพวกเรามาจากหลากหลายที่ค่ะ
อ๋อเอามาจากหลายมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะมาจากหลากหลายมหาวิทยาลัยแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทำงานอาสามาตั้งแต่ปี50แล้วค่ะอยู่ในพื้นที่เขตทุ่งครุอะค่ะเราเห็นมาตลอดใช่ไหมคะจนเราทำมาหลากหลายประเด็นทั้งด้านเยาวชนผู้สูงอายุอะค่ะพอดีว่าเราเห็นคุณค่าของเขาเนาะว่าเขามีคุณค่าในตัวเองเรามีหน้าที่ในการไปดึงศักยภาพเขาเนี้ยค่ะให้เขาเนี่ยมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งของชีวิตอะค่ะที่เราคนที่รักของเราอะค่ะเสียชีวิต กระทันหันนะคะโดยเกิดจากการที่เขาเนี่ยออกกำลังกายดีทุกอย่างนะคะ จริงๆแต่ว่ามาเสียชีวิตเพราะมะเร็งลำไส้อะนะคะนั่นคือการกินเราเลยรู้ว่า เราควบคุมอย่างอื่นไม่ได้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นฝุ่น
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นอากาศมลพิษเราควบคุมไม่ได้เพราะมันเป็นหมู่เยอะใช่ไหมคะงั้นมีสิ่งเดียว
อืม อืม แต่การอาหารเราควบคุมได้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเลือกกินได้นี่ถ้าเราเลือกกินได้อาหารเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้เราก็เลยมาทำคลังอาหารนะคะชื่อว่า
เออ เออ ค่ะ
SAFETist Farm ที่ริมคลองบางมดอะค่ะ ก็เลยตั้งชื่อนี้ว่า
อ๋อ
Safe Safe มาจากคำว่าปลอดภัยค่ะ Tist มาจากคำว่า artist นักสร้างสรรค์ความปลอดภัยค่ะ
อ๋อนัก
ที่
สร้างสรรค์ความปลอดภัย
ความปลอดภัยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ริมคลองบางมดค่ะค่ะ
ทางด้าน อาหาร เอออยู่ริมคลองบางมดแถวนั้นก็สวนส้มบางมดนะหลายคนคงรู้จักก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้มีพื้นที่ปลูกเท่าไหร่และปลูกอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ ก็พื้นที่ปลูกที่นี่ใช่ไหมคะก็ประมาณสัก
ค่ะ
ประมาณ3 ไร่ได้ค่ะแต่ถ้าปลูกจริงๆนะตอนนี้ประมาณ300กว่าตารางเมตรหมายถึงว่าพื้นที่ของการปลูกเป็นลูปๆอะนะคะหมายถึงว่าสัปดาห์นี้มีผักสัปดาห์นี้เราพอดีว่าเรามีการส่งสมาชิกตะกร้าผักให้เป็นรายเดือนนะคะมันก็จะมีรอบการปลูกซึ่งรวมทั้งหมดอะค่ะประมาณ370กว่าตารางเมตรอะค่ะ
อืม อืม อืม
ในปลูกสำหรับปลูกผักนะคะ
อ๋อค่ะ เรียกว่า
แต่พื้นที่
ทยอยทยอย
ใช่ค่ะแต่พื้นที่
ทยอยทำ นะ
ค่ะใช่ค่ะแต่พื้นที่จริงๆอะค่ะของฟาร์มเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด4
อืม
ไร่อะนะคะ ค่ะ
อ๋อค่ะนะคือแม็กซิมัมเนี่ย4
ใช่
ไร่แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มทำจากพื้นที่เล็กๆก่อนทราบมาว่าคุณเลล่าเองเนี่ยก็คือไม่ได้มีความรู้ด้านการเกษตรเนาะและที่สำคัญคือไม่ได้ทานผักด้วยอ่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำตรงนี้
อืม มาทำใช่ไหมคะ
เออ
ก็อย่างแรกเลยก็คือ ตอนแรกอะค่ะที่ทำงานอาสามาใช่ไหมคะล่าทำงานด้านเยาวชนมาก่อนนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะทำ
ค่ะ
SAFETist Farm ด้วยกันใช่ไหมคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมีหลายประเด็นที่เราจะทำให้คือชุมชนนะเราจะสร้างที่นี่เป็นชุมชนนะคะพอชุมชนเนี่ยมาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรื่องอาหารเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องแบบ
ค่ะ
สื่อต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะจนเรามองว่าเออเราจะพาเยาวชนของเราเนี่ยไปด้านไหนดีซึ่งเราไม่ถนัดสักอันนึงแต่ว่า
อืม
ช่วงนี้อาหารมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราก็เลยอ่ะ งั้นในฐานะที่เราก็ทำไม่เป็นนี่แหละแต่เราคิดว่าเราพัฒนาได้เราเรียนรู้ได้เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกประเด็นด้านอาหารปรากฏว่าหลังจากที่มาทำด้านประเด็นอาหารนะคะสิ่งที่เราล่ารู้สึกมีตอนแรกอะค่ะไม่เข้าใจนะคะของการทำเกษตรอะไรพวกนี้เลยแล้วก็เป็นคนเมืองจริงๆคือไม่กินผักคือกินผักอะกินน้อยกินเฉพาะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
คนส่วนใหญ่นะคะถ้าไม่สายกินผักเนี่ยจะกินผักเฉพาะเชิงเดี่ยวเชิงเดี่ยวหมายความว่าผักอะไรที่ชอบอะค่ะผักกาดขาวกวางตุ้งง่ายๆ
อืม อืม
แต่เราไม่
ก็จะกินอยู่แค่นั้นนะ
ถูกต้องค่ะแต่เราไม่ได้ทานผักหลากหลายเลย
จะไม่กินผักอื่นละ
แล้วธาตุอาหารมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏว่าเราพอเรามาทำอะค่ะแล้วเรามีที่ปรึกษาด้วยค่ะส่วนผักคนเมืองอะค่ะเขามาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราสอนเราตั้งแต่การปลูกครั้งแรกๆเพราะว่าเราตั้งใจจะทำคลังอาหารเราก็ต้องปลูกให้เป็นใช่ไหมคะพึ่งพาตนเองให้ได้ก็เลยตัดสินใจมาทำแล้วก็ลองทำดูปรากฏทำไปทำมา
อืม อืม ใช่ค่ะ
บอกเลยค่ะค้นพบความสุขมากกว่าที่คิด นั่นคือเราเห็นศาสตร์ทุกอย่างอยู่ในการเกษตรและการสร้างอาหารศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาว่าเมล็ดนั้นมันจะต้องงอกมีสองใบมีใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่
เออ
แล้วเราก็เห็นศาสตร์ของการสังเกตช่างสังเกตแบบนี้ค่ะคือเราเห็นศาสตร์เต็มไปหมดเราได้เรียนรู้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมห้องเรียนธรรมชาติแบบนี้ควรมีในทุกๆที่ซึ่งเราเป็นคนนั้นที่เราเจอแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเราก็มองว่า
อืม ใช่
ผักเนี่ยเราทานมาแค่ไม่กี่ชนิดใช่ไหมคะซึ่งน้อยมากๆด้วยต่อจานเนี่ยแล้วเราต้องกินให้ถึง240กรัมอันนี้เป็นมาตรฐานนะคะปรากฏว่าล่าเนี่ย คือลิ้นนะคะมันถูกออกแบบมาให้มีรสชาติถูกไหมคะ
อืม
เปรี้ยวหวาน
<laughs> ค่ะ
ขมเรารับรสชาติได้หมดผักก็ถูกออกแบบมาค่ะให้มีรสชาติแตกต่างกันแต่ถ้าเราไม่ได้ลองอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันขาดสีสันไปในชีวิตและเราก็ได้พลาดความบางสิ่งบางอย่างไปทั้งที่ธรรมชาติให้สิ่งนี้มาเราก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
เฮ้ยงั้นเราได้เริ่มจากการเรียนรู้อะค่ะจากการที่ไม่ได้เริ่มจากความชอบนะคะแล้วหลังจากนั้นฝึกแล้วทำได้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผักเราจากปลูกไม่เป็นก็เติบโตขึ้นใช่ไหมคะจนเป็น
อืม
มีความเชี่ยวชาญนะคะจนได้รางวัลมาอย่างเงี้ยค่ะปลูกผักในฤดูหนาวค่ะกับสวนผักคนเมืองคือ
โอ้ ได้
หนึ่งตาราง
รางวัลอะไรที่ไหนยังไงคะ
อะไรนะคะ
ได้ ได้รางวัลอะไรจากที่ไหนยังไงนะคะ
ค่ะก็เป็นโครงการของสวนผักคนเมืองค่ะของมูลนิธิเกษตรกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะเขาทำเรื่องประเด็นอาหารมั่นคงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเป็นหนึ่งในเครือข่ายของเขาแล้วเขาก็จัดประกวดว่าใน1ตารางเมตรนะคะใครปลูกผักได้มากที่สุด
อ๋อ อืม
เราก็มาลองกันในช่วงฤดูหนาวนะคะซึ่งปรากฏว่าเราก็จากจริงๆหนึ่งตารางเมตรนะคะจะปลูกได้2กิโลเท่านั้นแต่ว่าเราสามารถทำได้ที่1ตารางเมตรอยู่ที่5กิโลค่ะ
<laughs> โอ้โห
ก็เลย ใช่ค่ะนี่คือเป็นโมเดล
ได้เยอะเลย
ใหม่ที่เราพบนะคะจากการปลูกผักเราก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจขึ้นเรื่อยๆเราเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขกับ
ค่ะ อืม
ก็เลยมาเป็นล่าในทุกวันนี้ <laughs> เลยไม่หยุด
ก็เรียกว่า ตอนนี้ทานผักทุกอย่างแล้วนะคะ
ได้ลองมาหมดแล้วค่ะมะละ กระเจี๊ยบรวมถึงอันนี้ความจริงๆนะคะวัชพืชกินได้ลองมาหมดแล้วค่ะ
เหรอคะ
ปลือเคยกินปลือไหมคะธูปฤาษีอะค่ะธูปฤาษี
อืม ทูบฤาษี
ธูปฤาษีมันจะเป็นมันอยู่ในพื้นที่น้ำเค็มค่ะซึ่งฝั่งริมคลองบางมดจะเป็นพื้นที่น้ำเค็มมีพืชผักที่โตในน้ำเค็ม
เขาเรียกว่าน้ำกร่อยป่ะคุณไลล่าน้ำกร่อย
น้ำกร่อยน้ำกร่อยค่ะใช่น้ำกร่อยปรากฏว่าธูปพวกธูปฤาษีอะค่ะมันจะมีหน่ออยู่ข้างล่างค่ะพวกล่าก็ไปเอามาทำมาหมดแล้วเป็นแกงส้มอะค่ะ
น้ำกร่อย อืม
พวกนี้ค่ะปรุงทำได้หมดค่ะก็ทานมาหมด
เออ โอเคเลยนะคะนี่คือจากคนไม่กินผักนะแล้วก็พอมาทำก็เรียกว่าสวนผักนะสวนเกษตรเนี่ยก็เลย ก็เรียกว่าได้ลิ้มลองนะได้ลิ้มลองผักทุกชนิดเลยตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นสงสัยจะเป็นสายกินผักแล้วมั้งคะตอนนี้
ใช่ขาดไม่ได้ค่ะหนึ่งมื้อต้องมีค่ะ
นะคะเป็นสายกินผักอย่างที่เรารู้นะกินผักมันก็ดีตั้งแต่เด็กๆแล้วที่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครูเนี่ยพร่ำสอนเรานะให้เราทานผักแต่ว่า คนเมืองหลายคนนะที่เป็นรุ่นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่ไม่ทานผักก็ยังเห็นอยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวต้องเอาอย่างคุณไลล่าเลยนะคะทีนี้เห็นว่าการทำที่ชื่อว่าฟาร์มติสเนี่ยนะเรียกว่าเอ้ยขออภัยค่ะ SAFETist Farm เนี่ยคือมีส่วนเกี่ยวพันเรื่องกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเขามาช่วยอะไรยังไงหรือเปล่ามาวิจัยหรือมาทำงานร่วมกันยังไงบ้างหรือว่ามีจิตอาสามาร่วมหรือยังไงคะ
นะคะจริงๆเราทำงานกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีอะค่ะมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นแหล่งความรู้ในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นองค์ความรู้อะค่ะในพื้นที่หมายความว่า
อืม
เราก็ทำงานวิจัยอะค่ะโดยการเปลี่ยนงานวิจัยที่เคยอยู่ในห้องแลบ เวลามหาวิทยาลัยจะทำงาน
อืม
จะทำแลบสักแลบหนึ่งใช่ไหมคะก็จะต้องทำในมหาวิทยาลัยแต่วันนี้ค่ะพอเราทำงานร่วมกันโดยการเปลี่ยน SAFETist Farm เป็นห้องแลบ ของมหาวิทยาลัย
อืม อ๋อเหรอ
ก็หมายความว่าจะมีงานวิจัยหลายๆอย่างอะค่ะเขาจะมาทำวิจัยให้เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีทั้งปัญหาน้ำกร่อยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ปลูกผักในน้ำกร่อยแบบเนี้ยทำยังไง ลดน้ำซึ่งน้ำก็จะเป็นน้ำนั่นแหละค่ะแล้วก็อีกจะลดน้ำผัก
เออ
จะต้องใช้น้ำแบบไหนแบบนี้ค่ะงานวิจัยเหล่านี้ค่ะที่เคยอยู่ในห้องแลบเหล่านั้นก็มาถูกมาใช้ในพื้นที่ของฟาร์มแห่งนี้นะคะแล้วก็
อืม อืม
มากไปกว่านั้นคือเราได้ค้นพบว่าคือฟาร์มเรามันต้องไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ชุมชนอื่นๆรอบข้างนะคะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าก็พาเราไปในพื้นที่ใหม่ๆที่เรารู้จักกับ ชุมชนเพื่อนบ้านรอบข้างอะค่ะที่ทำให้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชุมชนที่มีที่นี่จริงๆอะนะคะ
อืม
นั่นคือที่เราค้นพบก็มีห่อหมกปลานิลนะคะคือต้องบอกว่าปลาที่นี่เนี่ยมันอยู่ใกล้น้ำทะเลไงคะ
อืม ค่ะ
มันก็เลยอร่อยและสดค่ะ
เลยค่ะโอ
เวลาเขามาทำห่อหมกอะไรพวกนี้มันก็จะสดมากๆแบบนี้ค่ะ
ไป
แล้วก็มันมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่เราค้นพบหลังจากที่เราได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะแล้วก็เชื่อมโยงงานวิจัยเหล่านี้ค่ะด้วยกันซึ่งไม่ใช่มีแค่งานเดียวค่ะมีอีกหลายงานวิจัยที่มาทำทดลองณที่แห่งนี้รวมถึงขยะตอนนี้เราก็กำลังทำอยู่นะคะ ค่ะ
ขยะทำยังไงนะคะ
อ๋อก็เป็นเรื่องของการคัดแยกขยะค่ะถ้าอยากจะทดลองคัดแยกขยะก็เริ่มจากพื้นมันต้องหาพื้นที่ค่ะที่อยากจะทดลองใช่ไหมคะก็ใช้พื้นที่ของฟาร์มในการทดลองลองแยกขยะลองใช้ชุมชนนี้ที่อยู่ร่วมกันเป็น20คนเนี่ย
อืม
พอ แยกได้จริงใช่ไหมแบบนี้ค่ะเราก็ทำร่วมกันแล้วก็มีจุฬา
อืม
Zero Waste มาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจุฬา Zero Waste เขา
ใช่ค่ะเราก็เป็นจุด
ทำสำเร็จมากเลยในจุฬาแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะช่วยผู้ว่ากทม ท่านใหม่เนาะที่จะมา ดูแลเรื่องขยะที่เป็นปัญหาของกรุงเทพมหานครนะปัญหาใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ขยะนี่นะโอเคก็เลยในส่วนของทางมจธนะหรือว่าพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะแล้วก็ชุมชนในแถบนั้นที่บอกว่า คุณภาพชีวิตของผู้คนในแถบนั้นอย่างเช่นใต้สะพานประชาอุทิศ76ใช่ไหมเขตทุ่งครุเนี่ยซึ่งมีผู้มีรายได้น้อยอาศัยอยู่เยอะเลยเนาะรายได้ของเขาก็ไม่เยอะแหละนะไม่น่าจะถึงหมื่นเนี่ยเราไปช่วยเหลือเขายังไงไปทำให้เขาหันมา
ค่ะ ค่ะ
ปลูกผักหรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นยังไงนะคือตอนนี้เรากำลังบอกว่านอกจากทำของตัวเองแล้วเนี่ยก็กำลังไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใช่ไหมคะเพื่อให้เขาได้มีโอกาสมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ หลังจากที่อย่างที่บอกอะค่ะพวกเราไม่มีความรู้เลยใช่ไหมคะเราพัฒนาความรู้อยู่ประมาณ1
อืม
ปีได้แล้วก็เราก็มีคลังอาหารเป็นตัวเองแล้วก็เราก็ขยายสมาชิกตะกร้าผักหมายความว่าเราตอนแรกมีคลังอาหารเป็นของตัวเองทานกันเองอะค่ะ13คนหลังจากนั้นเราก็ไปขายให้กับครอบครัวเราเรียกพวกเขาที่เป็นสมาชิกจ่ายเงินรายเดือนเพื่อจะรับผักกับเราอะค่ะว่าครอบครัวตะกร้าผักอะนะคะประมาณอีก30คนแต่ปรากฏว่าพอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยพื้นที่อาหารมันไม่พอถูกไหมคะพื้นที่อาหารในการผลิตของเราอะค่ะมันไม่พอ
อ่า อ่า ค่ะ อืม
หมายความว่าเราก็ต้องขยายให้คนเนี่ยสามารถผลิตอาหารได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปเชื่อมโยงกับชุมชนใต้สะพานนะคะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะก็เป็นกลุ่มคนที่ขายของเก่ารับจ้าง
อ๋อ อืม
ทั่วไปแล้วก็ค้าขายนะคะซึ่งรายได้อย่างที่บอกค่ะไม่ถึง 6,500 บาทมาจากการที่เราลงไปแบบทำแบบสอบถามและสำรวจจริงๆนะคะซึ่งเราก็ได้งบประมาณมาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะแรงงานต่างๆพวกนี้นะคะเราก็ปรากฏว่าเราก็ไปฝึกอาชีพใช่ไหมคะเราก็มี4วิชาให้เขาเลือกค่ะมีเลี้ยงไส้เดือน
ค่ะ
มีปลูกผักกระถาง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะมีเพาะต้นอ่อนค่ะแล้วก็มีเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย นะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วปรากฏค่ะ
คือ สี่อย่างนี้มันต้องเชื่อมโยงกันคือไส้เดือนก็จะต้อง มีส่วนด้วยในการทำสวนผักเนาะใช่ไหมคะ
ถูกค่ะใช่เลยค่ะอย่างที่ใช่ค่ะพอไปจับไส้เดือนมาก็มาทำเมี่ยงปลา
อืม
เมี่ยงปลาปุ๊บเขาทำเป็นกระบวนการนะคะว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงแล้วก็ตัวมูลไส้เดือนก็ไปปลูกผักได้ปลูกผักเสร็จเราก็เอามากินเอามากินก็ไปทำเมี่ยงปลาอะไรแบบเนี้ยค่ะเราทำเป็นกระบวนการแบบนี้การเรียนรู้ให้กับเขาอะค่ะแล้วก็เรา
อ่า ค่ะ
ก็คือเราก็ไปให้เขาเลือกอะนะคะปรากฏว่าพอเขาเลือกเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าชุมชนเนี่ยอย่าเพิ่งสอนอะไรสิ่งที่ยากให้กับเขาเราต้องให้สิ่งที่ง่ายก่อนสิ่งที่เขาเลือกอะนะคะเขาก็
อืม
ตอนแรกเขามองว่าปลูกผักกระถางอะค่ะง่าย
เออฮะ
45 วันค่ะเขารอไม่ไหวก็เลยเป็นที่มาของการที่เขาจะเลือกวิชามากที่สุดคือเลี้ยงไส้เดือนกับ ตัว เพาะต้นอ่อนเพราะใช้เวลาแค่7 วันเท่านั้นก็กินได้เลยค่ะแล้วก็เราก็ใช้วิธีการที่แบบฝึกสอนเขา
อ๋อ เออ
แล้วก็มีชุดคิดไปให้เลยค่ะอย่างง่ายหมายความว่าประกอบปุ๊บทำปุ๊บแล้วก็มีพี่เลี้ยงแล้วก็มีรายได้ทันทีนะคะเพราะเรารับซื้อมาในช่วงแรก เพื่อให้เขาเห็นรายได้อะค่ะว่าการปลูกผักในเมืองทำได้จริงๆแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆปรากฏว่าเขามีรายได้ค่ะต่อสัปดาห์นะคะ200
อืม อืม อืม
ถึง 400 บาท
อืม
ในการทำค่ะ
อืมตอนนี้รายได้ต่อเดือนเขาก็เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ 3,500
ก็ ถูกค่ะ สิ่ง
จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นหลักร้อยหลักพันเนาะอืมต่อเดือน
ใช่ค่ะ ถูก ใช่ค่ะสิ่งที่เขาถอดมาก็คือเขาไปจ่ายค่าไฟได้
โอ
บางมื้อ้อาหารเขาไม่ได้กินเขาไม่รู้ว่าจะกินอะไรเขามีเงินก้อนเนี้ยค่ะที่จะไปเลี้ยงชีพเขาเรารู้สึกว่า
อื ม
อันนี้ก็แม้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะแต่มันได้ตอบ
ใช่ นี่แหละก็ต้องช่วยกันนะคนละไม้คนละมือดูแลชุมชนที่อยู่ใกล้เราอะไรเงี้ยนะนี่ก็คือสิ่งที่ว่าเราก็เริ่มไปเรียกว่าขยายเครือข่ายเข้าไปในชุมชนต่างๆนี่นะคะแล้วตอนนี้คือสำหรับฟาร์มเองอะค่ะในส่วนของSAFETist
เขาแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
Farm เองเนี่ย สวนเกษตรเนี่ยที่ว่าทำอยู่เนี่ยคือสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วหรือยังคะ
อ๋อใช่ค่ะเลี้ยงตัวเองได้
แบบในส่วนที่คุณป้าดูแลอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือ ตอนนี้ค่ะพวกเราที่เป็นอาสาสมัครพวกล่าค่ะจะเป็นหุ้นส่วนกันนะคะทุกคน20คนคือหุ้นส่วนกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือใช่ค่ะ
เป็นเหมือนมีหุ้นส่วน20หุ้นเลยนะ
ใช่ใช่เป็นอาสาสมัครทำงานมาด้วยกันเราเป็นผู้ก่อตั้งมาด้วยกันเลยค่ะประมาณนั้นแล้วก็
อ่า ค่ะ
เขาตอนนี้พึ่งพาตนเองได้คือตอนก็คือพูดง่ายๆคือว่าเราอะค่ะอยากจะพึ่งพาตนเองได้เราก็เลยทำเป็นธุรกิจอะนะคะสมาชิกตะกร้าผักซึ่งตอนนี้ก็ยังรับสมัครอยู่นะคะนั่นก็คือเป็นครอบครัวตะกร้าผักเป็นแพ็กเกจอะค่ะที่รับผักรายเดือนกับเราอะนะคะมี500 บาท1,100 1,800อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มี concept ของการรับตะกร้าผักก็คือตะกร้าผักเนี้ยค่ะเราต้องการให้ลูกค้าได้รับผักที่หลากหลายก็จะมีพูดง่ายๆคือเราเป็นคนจัดตะกร้าผักให้ค่ะเป็นเหมือนกล่องสุ่มไปถึงบ้านเนี่ยใช่
เอา เออของสุ่มเลยนะ
เป็นผักสุ่มก็คือเขาจะไม่รู้ว่าได้ผักอะไรแต่ว่าผักไหนที่ไม่ชอบจริงๆก็บอกเราได้แบบลองทานแล้วเพราะว่าเราอยากให้เขาได้ลองทานผักพื้นถิ่นนะคะ
อืมอืม ถ้ามีน้ำผักมีอะไรอย่างนี้เนาะ
เออ ใช่ค่ะเขาควรได้ทานนะคะแต่ว่าถ้าเขาเลือกที่เขาชอบอะค่ะมันก็จะไม่ได้ทานผักเหล่านี้แบบนี้ค่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยเลี้ยงดูตัวเอง
ตอนนี้เรากำลังขึ้นภาพเปิดรับ member
อ่าค่ะใช่ค่ะ
ตรงจากฟาร์ม ถึงบ้าน
ใช่ค่ะ
ถึงมือคุณใช่ไหมคะนี่หมายความว่าเข้าไปสมัคร member ได้ที่ไหนยังไง
อ๋อค่ะที่ Safetist ค่ะสะกดคำ S S สิงคโปร์อะค่ะ A อเมริกานะคะ F ก็คือฟินแลนด์นะคะแล้วก็
ค่ะ
E ค่ะอังกฤษนะคะก็คือ safe ปลอดภัยนะคะแล้วก็
อืม
TIST ค่ะ SAFETist ขึ้นคำเนี้ยค่ะน่าจะมีแค่เพจเดียวเลยค่ะ
อืม
SAFETist ก็จะขึ้นเลยค่ะ
ที่ Save แล้วก็มีคำว่าฟาร์ม
ใช่ค่ะตั้ง
ไหมคะ Safety Farm
ค่ะมีฟาร์มใช่ค่ะ
ก็คือเข้าไป
แล้วก็
ที่ Facebook เนาะแล้วก็ search คำว่า SAFETist Farm
ใช่ค่ะ
พอเข้าไปสมัครแล้วสามารถส่งได้ทั่วกรุงเทพเหรอคะ
ก็คือในเบื้องต้นนะคะไม่เกิน30กิโลเมตรแรกของฟาร์มอะค่ะคือเราเนี่ยมีแนวคิดว่าอยากให้คนนะคะอยู่ใกล้ฟาร์มเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยก็คือไม่ไกลมากไม่งั้นค่าขนส่งเขาจะแพงเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พยายามที่จะแบกค่าขนส่งกับลูกค้าร่วมกันนะคะเช่นหนึ่งเส้นเนี่ยมี10คน10คนก็เฉลี่ยกันใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้โดนค่าขนส่งเนี่ยค่ะลูกค้าจะได้ไม่ต้องทานผักที่มันราคาที่มันโดดเกินไปแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็
อืม
ก็ทุกอย่างมี concept หมดนะคะสามารถไปอ่านได้ค่ะแล้วก็เราก็สร้างความยั่งยืนได้จริงอะนะคะเพราะว่าเรา
อ่า มีลูกค้ามาแล้วมีคุณกิตถามจากในแฟนเพจมิติคาบอกว่าตัวอย่างอย่างเช่น500 บาทเนี่ย มีผักอะไรบ้างในตะกร้า
อ๋อ
<laughs> ได้อะไรบ้าง500
ก็
บาทได้อะไร
ได้อะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็แน่นอนค่ะมันขึ้นอยู่กับรอบการผลิตนั้นๆนะคะรอบนั้นสมมติเราผลิตกวางตุ้งเราผลิตมีดอกแครมีมะระอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะจัดให้กับลูกค้าค่ะแต่มีไข่ไก่ ให้ค่ะ
อ๋อมีไข่
มีไข่ไก่ด้วยนะคะ ใช่ค่ะไข่ไก่ออร์แกนิกด้วยนะคะ
ไข่ ตะข่ายที่มาร่วมอะไรกันแหละคะเขาเลี้ยงเงี้ยเหรอคะ
เราเลี้ยงเองค่ะเราเลี้ยงเอง
อ๋อ ด้วยโอ้โหเลี้ยงไข่ด้วย
ใช่ค่ะ
คือให้มี
ออร์แกนิกด้วยนะคะ
ตัดด้วยเนาะอ่ะตกลง500 บาทได้อะไรบ้าง
ก็ หนึ่งก็คือได้ผักแต่ละสัปดาห์ค่ะมี500 บาทใช่ไหมคะสัปดาห์ละหนึ่ง
อืม
คนที่สมัครมาครั้งแรกอะค่ะก็500 บาทจะได้ผัก600 บาทค่ะ ก็คือได้ผักสัปดาห์ละ150
อืม
บาท ค่ะ
อืม
ก็มีผักอะไรบ้างใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับรอบนั้นจริงๆค่ะเช่นกวางตุ้งผักกาดขาวอะไรพวกเนี้ยค่ะเราจะเป็นคนจัดให้มีเคลมีอะไรมีให้ค่ะ
อืม อืม อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะแล้วก็ไข่ไก่
ให้มีให้ผักหลากหลายเนาะมีหลายอย่างนะคุณกิตสั่งได้เลยแต่ว่าจะมาส่งถึงไหมเพราะว่าจะส่งใน area ระยะทาง30กิโลเมตรก่อนเนาะจากทุ่งครุใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ทุ่งครุก็คือแถวก็คือตะกี้บอกคือบางมดนะแถวบางมดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อยู่ฟาร์มอยู่ที่ประชาอุทิศ76แยก9ค่ะ
ประชาอุทิศ76แยก9อ๋อค่ะ
ใช่
นะคะก็ใกล้ๆกับพระจอมเกล้าธนบุรีป่ะคะใกล้ไหม
ห่างจากประมาณสัก10 กิโลได้ค่ะ
อ๋อค่ะก็ห่างอยู่เนาะ
แต่ว่าเรามีศูนย์ค่ะอยู่ตรงประชาอุทิศ47อีกอันหนึ่งค่ะ
อ๋อค่ะนะ
ซึ่งมันตรงข้ามมจธแหละค่ะ
อ๋อค่ะค่ะนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามี member แล้วเนาะเป็น ตะกร้าผักนะที่สมัครสมาชิกได้ก็เข้าไปอยู่ในFacebook ได้ค่ะนี่คำถามใหญ่เลยค่ะคุณไลล่าค่ะว่าคือมั่นใจยังไงนะว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันจะยั่งยืนได้จริง ซึ่งมันก็สวนทางกับคนรุ่นใหม่นะที่ว่าอยู่ในเมืองก็จะทำงานตามออฟฟิศแต่ว่าไลล่าคุณไลล่าเนี่ยมาทำเกษตรคนเมืองแบบนี้มั่นใจยังไงว่ามันจะยั่งยืน
อืม ว่าจะยั่งยืนใช่ไหมคะอย่างแรกเลยก็คือ
อืม
ที่มันยั่งยืนเพราะว่า อาหารเป็นเรื่องสำคัญของทุกคนค่ะ
เออ
ยังไงก็ต้องยั่งยืนและวิกฤตมันมาแล้วแล้วก็
ค่ะ
เมื่อวิกฤตมันเกิดขึ้นสิ่งที่ทำให้เราเห็นเหตุการณ์และโควิด-19 เป็นตัวกระตุ้นให้เราเห็นสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือ <laughs> ไม่มีอาหารแม้มีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะ เราเลยรู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้เรายั่งยืนแต่มากไปกว่าความยั่งยืนนั้นนะคะการของทุกอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะล่าฟังข่าวอยู่ใช่ไหมคะของทุกอย่างแพงขึ้นจริงๆแล้วถ้าเราไม่อยากให้มันแพงขึ้นอ่ะเราทำยังไงดี
อืม ใช่
เราต้องผลิตและพึ่งพาตนเองให้ได้
อืม
มีอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นที่เราเคยจ่ายออกไปแล้ว
เออ
เราน่าจะผลิตเองได้นะปลูกไม่ยากนะแค่นี้ค่ะมันก็สามารถลดรายจ่ายของเราแล้วก็เพิ่มรายได้ไปในตัว
อืม อืม อืมอืม
ประมาณอันนี้หนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งเราจะยั่งยืนแน่ๆนอนนะคะเพราะว่าเราตั้งใจจะสร้างแห่งที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้แหล่งเรียนรู้เป็นโมเดลแล้วก็
อืม
เป็นชุมชนนะคะแล้วก็เราชุมชนมันก็เกิดกันด้วย20คนนะคะก็เป็นชุมชนที่ตั้งใจจะเป็นความยั่งยืนด้านพลังงานด้วย ในอนาคตนี้นะคะซึ่งเรามองว่าชุมชนเราอะค่ะจะพึ่งพาตนเองทุกรูปแบบนะคะ
อืม อืม อืม
ก็คือพึ่งพาตั้งแต่โซลาร์เซลล์ที่จะ ทำให้เราไม่ต้องใช้ไฟใช่ไหมคะที่เป็นค่าใช้จ่ายเราเนี้ยค่ะลดค่าใช้จ่ายทุกรูปแบบอะค่ะแล้วพอเราใช้โมเดลนี้เสร็จเราอยากจะไปสร้างอะค่ะให้กับคนอื่น
ค่ะ อืม อืม
ได้พึ่งตนเองแบบนี้บ้างแบบนี้ค่ะล่าเลยมองว่า
โอเค โอ้
ในอนาคตมาแน่ๆ
เป็นฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเนาะเดี๋ยวต้องมาคุยกันต่ออีกถ้าเกิดว่าไปทำสำเร็จแล้วไปช่วยคือเราจะเป็นโมเดลตัวอย่างก่อนนะคะแล้วก็อาจจะต้องไปขยายให้คนอื่นเนี่ยเขาทำตามโมเดลนี้ซึ่งเดี๋ยวเมื่อไหร่เสร็จแล้วไลน์มาบอกด้วยเนาะจะได้ติด
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปดูใน Facebook เรื่อยๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปใส่ๆ
ได้ ได้มากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณไลล่า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะให้กำลังใจด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเป็นความคิดที่งดงามมากของคนรุ่นใหม่นะต่อไปจะเป็นแหล่งผลิตอาหารของคนเมืองแล้วก็จะเรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยนะในการที่จะแบบว่า ลดต้นทุนทุกอย่างพลังงานก็จะใช้โซลาร์เซลล์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญแล้วก็นำไปขยายให้คนอื่นด้วยนะแต่ว่าเวลาหมดแล้วตอนนี้เราต้องไปติดตามข่าวจากมิติข่าว 90.5 แล้วก็ลาไปพร้อมกันเลยนะคะคุณไลล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ